ก็ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น 4v4 กันนะครับ ไปกันเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ โอ้ในช้าครับผม ในโคตรช้าเลยครับ โอ้ในช้าอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ ดูครับ ไม่น่าไหวนะครับ ไปอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยครับ เนี่ยอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเลยA500นี่ ซื้อมาน่าจะดึงหัว ไม่ใช่น่าจะนะครับ ดึงหัวง่ายอยู่นะครับ ไม่โดน เป้าแดงอะครับ เป้าแดงไม่ค่อยโดน อย่างนี้โอ้โหยิงหัวไปสองสามทีไม่โดน ไม่รู้จริงกับผมว่า เราตายยาว โอ้โห มันใช้ปืนอย่างนี้ไม่ไหวนะเพื่อน สู้ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ให้เขาชนะไปครับเพื่อน เราเล่นสบายๆนะครับ เขาไปแล้วนะครับ เขาไปแล้วเขาจะใช้ปืน ยิงอย่างเงี้ย แต่ผมก็จะใช้ A500 ตลอดเลย เพราะ A500 เนี่ยมัน เล่นสนุกอยู่นะ เดือนหนึ่งแล้ว ถ้าใครพลาดก็ จบครับ ดูพลาดจบ พลาดคือจบเลย อยากจะเจอครับตอนนี้ เล่นปืนชันนะครับ ปืน เอาดีเซลละกันไปแล้ว รถ ไม่ต้องยิงวะอยู่ในล็อบบี้ที่เนี่ยต่อดาไม่ได้ยิงแล้ว คือว่าไม่ต้องยิงหรอก ไปยิงที่นู่นดีกว่า โชว์โหโชว์นั่นล็อบบี้โชว์ใต้วอลเฮียเจอจริงก็ตามไม่ได้อ๋อไม่ไหวนะ เจอมาเยอะ น้องๆและเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเคยเจอกันหรือเปล่าครับ ผู้ที่มาแล้วต่อแต่ว่าไปเจอคนจริงก็ ไม่ไหวเหมือนผมนี่แหละ เอาล้มตัวนึง สวัสดีเข้ามาพันนี้นะ ต้องไปพันนี้ กลัวเจอบูชาเลยอ่ะโอ้เจอบูชาไม่ไหว ดูครับปืนชาร์จมาอีกแล้ว มันตลอดนะครับผมเบื่อมากเลย พวกปืนชาร์จเนี่ย ปืนชาร์จผมก็เล่นได้ ง่ายๆนะ ถ้าผมยิงอ่ะมันจะมา2-3ตัวแต่มันไม่ตามเพื่อนผมไปนะไม่รู้นะครับ มันจะชอบเป็นแบบนี้ตลอดนะถ้าได้ CPC มันจะตามผมมา4-5ตัว แล้วก็เข้าเบื่อเลย ตามผมมาเยอะ แบบจะตามฆ่าผมคนเดียวเหมือนผมไปทำอะไรให้มันอะ ตอนนี้เราเล่นดีเซลวนไปแล้วกันนะเพื่อน ดีเซลเล่น แบบ อะไรนะซีซั่นนี้มันเหมือนมันยิงยากขึ้นนะครับ ยิงโคตรยากเลยนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยผมยิงง่ายอยู่นะผมไปฝึกดู แต่ซีซั่นนี้มันยิงยากมากเลยครับ ไม่รู้ว่ามันจะ โอ้โห ดู ของคนเดียวเพื่อนตัดลอกหรือมันยิงอย่างเนี้ยมันจะยิงได้ผมคนเดียวอ่ะเพื่อนมันไม่เห็นเพื่อนผมเลยนะ มันกับสายตามันจะเห็นกับผมคนเดียวโอ้ นี่อย่างนี้ไม่ไหว ดู มาแล้วเพื่อนนะครับเนี่ย นี่ชนะยากนะ ตัวบนตัวหนึ่งนะ บนตัวนี้จะเก็บไว้หรือเปล่าอยู่ตัวสุดท้ายเกิดตลอดเลย มันน่าจะขึ้นบนนะ มันขึ้นบนแล้ว เรียบร้อยครับผมเข้าหัวเข้าไป โอ้โหมันยิงกับผมคนเดียวเลยเพื่อน ผมก็รำคาญนะพวกเนี้ย ยิงแต่ผมคนเดียวโอ้โหคนนี้ไม่เหมือนไม่มีตาไม่เห็นอะ ใช่ไม่มีตาเหมือนไม่เห็นอะ ยิงได้แค่คิวเดียวนะ เมื่อกี้อัดตัวเข้าไปทีนึง หัวไม่โดนเลยนะโอ้ยากมาก ผมต้องไปฝึกในฟรีสไตล์สักหน่อยแล้วไปฝึกแล้วนะแต่ มันลงในสนามจริงไม่เหมือนกับฝึกอะ ฝึกกับสนามจริงมันต่างกันนะครับ หนึ่งตัว สองตัว โอ้โหมาอีกแล้ว ดูเหมือนโอ้โห เพื่อนยังไม่ลงมาอีกเหรอ โอ้โห เหมือนกับไม่เห็นผมคนเดียวอ่ะดูดิเพื่อน มาตรงหลังผมแล้วมันยิงผมอ่ะผมก่อนอ่ะ ก่อนจะยิงเพื่อนผม มันยิงผมก่อนนะเนี่ย เหมือนกับไม่เห็นผมคนเดียวอ่ะคนไม่เห็นอ่ะ มันเล่นอย่างนี้ตลอดเลยเขารำคาญนะซีซี นี่มันยิงเนี่ยผมคนเดียวคนนี้ไม่ยิงเลยโอ้ เพื่อนแบกปืนมาให้แล้ว เล่นเป็นตามแผนตามแผน เข้าไปนะ คนนี้มานะ เราไปดึงหัวที่นี่ดีกว่านะ ได้ ไปฝั่งนี้ใจเย็นนะโอ้ ใจเย็นหน่อย ไม่โดนนะ หัวครับ อะไรหรอ ได้หัวตัวหนึ่งครับเพื่อน เรียบร้อยครับ ชนะแล้วครับเพื่อน ชนะ ชนะ แล้วใช้สมาธิหน่อยนะ เมื่อกี้พุ่งไม่ได้เลย <laughs> เออ ไดมอนด์ 3 นะครับ หนึ่งดาว ก็ <coughs> คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกๆ คนที่ติดตามผมอยู่กับผมนานๆ นะครับผม ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากให้เพื่อนๆ ของเพื่อนๆ มาติดตามผมเลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีครับผม